ค่อนข้างที่จะนานแล้วก็อาจจะ ไม่ได้ผล นะคะตรงนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่รับชมค่ะ เราก็จะนำไปปลูกได้นะคะเพราะว่ารากกำลังเดินและ นะคะ ดีมากเนี่ยค่ะเหมาะแก่การที่จะตอนนี้มีลูกด้วยนะคะเพราะว่า ตอนที่เขาไปตอนนี้เป็นต้นที่โตแล้วนะคะแต่ก็สามารถที่จะนำไปสองต้นนะคะ แล้วก็จะมีต้นมะกรูดนะคะ หนึ่งต้นเนาะนะคะ นี่ค่ะคือพอเนี่ยนะคะเนี่ยเนี่ยค่ะออกและรากขาวๆเนาะอันนี้คือเป็นการขยายเราก็จะนำไปปลูกได้นะคะเพราะว่ารากกำลังเดินและ นะคะ กิ่งพันธุ์เนี่ยสมบูรณ์นะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะเดี๋ยวเราก็จะนำไปปลูกนะคะแต่ก็ต้องไปแต่งกิ่งนิดนึงนะคะเหมือนอย่างที่เหมือนอย่างแต่งกิ่งเห็นรากเดินดีๆค่ะนี่เห็นไหมคะ เนาะนะ แล้วก็ตอนที่ ได้ต้นนี้มาเนี่ย นะคะเนี่ยเนี่ยค่ะออกและรากขาวๆเนาะอันนี้คือเป็นการขยายก็จะเป็นได้หลายลักษณะอันนี้จะเป็นการตอนนะคะเพื่อนๆ ตอนมารากกำลังเดินดีเลยค่ะเนี่ยเห็นไหมคะรากกำลังเดินดีเลยเนาะนะคะแล้วนะคะเนี่ยเนี่ยค่ะออกและรากขาวๆเนาะอันนี้คือเป็นการขยายก็จะเป็นได้หลายลักษณะอันนี้จะเป็นการตอนนะคะเพื่อนๆ ตอนมารากกำลังเดินดีเลยค่ะเนี่ยเห็นไหมคะรากกำลังเดินดีเลยเนาะนะคะแล้วค่อนข้างที่จะนานแล้วก็อาจจะ ไม่ได้ผล นะคะตรงนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่รับชมค่ะ กิ่งพันธุ์เนี่ยสมบูรณ์นะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะเดี๋ยวเราก็จะนำไปปลูกนะคะแต่ก็ต้องไปแต่งกิ่งนิดนึงนะคะเหมือนอย่างที่เหมือนอย่างแต่งกิ่งดีมากเนี่ยค่ะเหมาะแก่การที่จะตอนนี้มีลูกด้วยนะคะเพราะว่า ตอนที่เขาไปตอนนี้เป็นต้นที่โตแล้วนะคะแต่ก็สามารถที่จะนำไป พอดี คนที่เขาไปตอนมาให้นี่เขาตอนกิ่ง มีลูกเยอะเลยนะคะนี่รากเดินนะคะเนี่ยเนี่ยค่ะออกและรากขาวๆเนาะอันนี้คือเป็นการขยายเราก็จะนำไปปลูกได้นะคะเพราะว่ารากกำลังเดินและ นะคะ ปลูกได้เดี๋ยวมา ตกแต่งกิ่งนิดนึงนะคะเพื่อที่จะให้เหมาะแก่การไปปลูกต่ออันนี้เป็นต้นมะกรูดนะคะเพื่อนๆ มะกรูดก็รากดีเหมือนกันก็จะเป็นได้หลายลักษณะอันนี้จะเป็นการตอนนะคะเพื่อนๆ ตอนมารากกำลังเดินดีเลยค่ะเนี่ยเห็นไหมคะรากกำลังเดินดีเลยเนาะนะคะแล้วก็ตอนมาลูกก็เยอะนะคะอันนี้เป็นมะนาวเนาะนะคะอันนี้ก็จะเป็น ต้นมะนาวอีกต้นหนึ่งนะคะได้ต้นมะนาวมาสองต้นนะคะ แล้วก็จะมีต้นมะกรูดนะคะ หนึ่งต้นเนาะนะคะ นี่ค่ะคือพอเนี่ยเห็นรากเดินดีๆค่ะนี่เห็นไหมคะ เนาะนะ แล้วก็ตอนที่ ได้ต้นนี้มาเนี่ย นะคะเนี่ยเนี่ยค่ะออกและรากขาวๆเนาะอันนี้คือเป็นการขยายค่อนข้างที่จะนานแล้วก็อาจจะ ไม่ได้ผล นะคะตรงนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่รับชมค่ะ เราก็จะนำไปปลูกได้นะคะเพราะว่ารากกำลังเดินแล้ว นะคะ นะคะเนี่ยเนี่ยค่ะออกและรากขาวๆเนาะอันนี้คือเป็นการขยายค่อนข้างที่จะนานแล้วก็อาจจะ ไม่ได้ผล นะคะตรงนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่รับชมค่ะ กิ่งพันธุ์เนี่ยสมบูรณ์นะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะเดี๋ยวเราก็จะนำไปปลูกนะคะแต่ก็ต้องไปแต่งกิ่งนิดนึงนะคะเหมือนอย่างที่เหมือนอย่างแต่งกิ่งแล้วก็ตอนมาลูกก็เยอะนะคะอันนี้เป็นมะนาวเนาะนะคะอันนี้ก็จะเป็น ต้นมะนาวอีกต้นหนึ่งนะคะได้ต้นมะนาวมาปลูกได้เดี๋ยวมา ตกแต่งกิ่งนิดนึงนะคะเพื่อที่จะให้เหมาะแก่การไปปลูกต่ออันนี้เป็นต้นมะกรูดนะคะเพื่อนๆมะกรูดก็รากดีเหมือนกันดีมากเนี่ยค่ะเหมาะแก่การที่จะตอนนี้มีลูกด้วยนะคะเพราะว่า ตอนที่เขาไปตอนนี้เป็นต้นที่โตแล้วนะคะแต่ก็สามารถที่จะนำไปเราก็จะนำไปปลูกได้นะคะเพราะว่ารากกำลังเดินแล้ว นะคะ ดีมากเนี่ยค่ะเหมาะแก่การที่จะตอนนี้มีลูกด้วยนะคะเพราะว่า ตอนที่เขาไปตอนนี้เป็นต้นที่โตแล้วนะคะแต่ก็สามารถที่จะนำไป พอดี คนที่เขาไปตอนมาให้นี่เขาตอนกิ่ง มีลูกเยอะเลยนะคะนี่รากเดินมะนาวนั่นเลยนะคะเพื่อที่จะเหมาะแก่การปลูกเพราะว่าถ้าเกิดว่าใบเยอะนะคะการเจริญเติบโตหรือการ เดินรากของเขาถ้าไปปลูกใหม่จะก็ตอนมาลูกก็เยอะนะคะอันนี้เป็นมะนาวเนาะนะคะอันนี้ก็จะเป็น ต้นมะนาวอีกต้นหนึ่งนะคะได้ต้นมะนาวมาเพื่อนๆคะวันนี้นะคะได้มะนาวกิ่งตอนมานะคะคือการที่เราจะขยายพันธุ์ มาเพาะปลูกเนาะเราก็จะนำไปปลูกได้นะคะเพราะว่ารากกำลังเดินแล้ว นะคะ มะนาวนั่นเลยนะคะเพื่อที่จะเหมาะแก่การปลูกเพราะว่าถ้าเกิดว่าใบเยอะนะคะการเจริญเติบโตหรือการ เดินรากของเขาถ้าไปปลูกใหม่จะนะคะเนี่ยเนี่ยค่ะออกและรากขาวๆเนาะอันนี้คือเป็นการขยายกิ่งพันธุ์เนี่ยสมบูรณ์นะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะเดี๋ยวเราก็จะนำไปปลูกนะคะแต่ก็ต้องไปแต่งกิ่งนิดนึงนะคะเหมือนอย่างที่เหมือนอย่างแต่งกิ่งค่อนข้างที่จะนานแล้วก็อาจจะ ไม่ได้ผล นะคะ ตรงนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่รับชมค่ะมะนาวนั่นเลยนะคะ เพื่อที่จะเหมาะแก่การปลูก เพราะว่าถ้าเกิดว่าใบเยอะนะคะ การเจริญเติบโตหรือการเดินรากของเขาถ้าไปปลูกใหม่จะ พอดี คนที่เขาไปตอนมาให้นี่เขาตอนนู้กิ่ง มีลูกเยอะเลยนะคะนี่รากเดินเราก็จะนำไปปลูกได้นะคะ เพราะว่ารากกำลังเดินแล้ว นะคะ เห็นรากเดินดีๆค่ะ นี่เห็นไหมคะ เนาะนะ แล้วก็ตอนที่ ได้ต้นนี้มาเนี่ย กิ่งพันธุ์เนี่ยสมบูรณ์นะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะเดี๋ยวเราก็จะนำไปปลูกนะคะ แต่ก็ต้องไปแต่งกิ่งนิดนึงนะคะ เหมือนอย่างที่เหมือนอย่างแต่งกิ่งนะคะเนี่ย เนี่ยค่ะออกและรากขาวๆเนาะอันนี้คือเป็นการขยายดีมากเนี่ยค่ะเหมาะแก่การที่จะตอนนี้มีลูกด้วยนะคะ เพราะว่า ตอนที่เขาไปตอนนี้เป็นต้นที่โตแล้วนะคะ แต่ก็สามารถที่จะนำไปสองต้นนะคะ แล้วก็จะมีต้นมะกรูดนะคะ หนึ่งต้นเนาะนะคะ นี่ค่ะ คือพอเนี่ย กิ่งพันธุ์เนี่ยสมบูรณ์นะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะเดี๋ยวเราก็จะนำไปปลูกนะคะ แต่ก็ต้องไปแต่งกิ่งนิดนึงนะคะ เหมือนอย่างที่เหมือนอย่างแต่งกิ่งนะคะเนี่ย เนี่ยค่ะออกและรากขาวๆเนาะอันนี้คือเป็นการขยายนะคะเนี่ยเนี่ยค่ะออกและรากขาวๆเนาะอันนี้คือเป็นการขยายเพื่อนๆคะวันนี้นะคะได้มะนาวกิ่งตอนมานะคะ คือการที่เราจะขยายพันธุ์ มาเพาะปลูกเนาะนะคะเนี่ยเนี่ยค่ะออกและรากขาวๆเนาะอันนี้คือเป็นการขยายเพื่อนๆคะวันนี้นะคะได้มะนาวกิ่งตอนมานะคะ คือการที่เราจะขยายพันธุ์ มาเพาะปลูกเนาะเห็นรากเดินดีๆค่ะนี่เห็นไหมคะ เนาะนะ แล้วก็ตอนที่ ได้ต้นนี้มาเนี่ย ก็จะเป็นได้หลายลักษณะอันนี้จะเป็นการตอนนะคะเพื่อนๆ ตอนมารากกำลังเดินดีเลยค่ะเนี่ยเห็นไหมคะรากกำลังเดินดีเลยเนาะนะคะแล้วปลูกได้เดี๋ยวมา ตกแต่งกิ่งนิดนึงนะคะเพื่อที่จะให้เหมาะแก่การไปปลูกต่ออันนี้เป็นต้นมะกรูดนะคะเพื่อนๆ มะกรูดก็รากดีเหมือนกันแล้วก็ตอนมาลูกก็เยอะนะคะอันนี้เป็นมะนาวเนาะนะคะอันนี้ก็จะเป็น ต้นมะนาวอีกต้นหนึ่งนะคะได้ต้นมะนาวมา พอดี คนที่เขาไปตอนมาให้นี่เขาตอนนู้กิ่ง มีลูกเยอะเลยนะคะนี่รากเดินนะคะเนี่ยเนี่ยค่ะออกและรากขาวๆเนาะอันนี้คือเป็นการขยายเราก็จะนำไปปลูกได้นะคะเพราะว่ารากกำลังเดินแล้ว นะคะ เพื่อนๆคะวันนี้นะคะได้มะนาวกิ่งตอนมานะคะคือการที่เราจะขยายพันธุ์ มาเพาะปลูกเนาะ พอดี คนที่เขาไปตอนมาให้นี่เขาตอนอู้กิ่ง มีลูกเยอะเลยนะคะนี่รากเดิน เพื่อนๆคะวันนี้นะคะได้มะนาวกิ่งตอนมานะคะ คือการที่เราจะขยายพันธุ์ มาเพาะปลูกเนาะมะนาวนั่นเลยนะคะเพื่อที่จะเหมาะแก่การปลูกเพราะว่าถ้าเกิดว่าใบเยอะนะคะการเจริญเติบโตหรือการเเดินรากของเขาถ้าไปปลูกใหม่จะดีมากเนี่ยค่ะเหมาะแก่การที่จะตอนนี้มีลูกด้วยนะคะเพราะว่า ตอนที่เขาไปตอนนี้เป็นต้นที่โตแล้วนะคะแต่ก็สามารถที่จะนำไปก็จะเป็นได้หลายลักษณะอันนี้จะเป็นการตอนนะคะเพื่อนๆตอนมารากกำลังเดินดีเลยค่ะเนี่ยเห็นไหมคะรากกำลังเดินดีเลยเนาะนะคะแล้วก็จะเป็นได้หลายลักษณะอันนี้จะเป็นการตอนนะคะเพื่อนๆ ตอนมารากกำลังเดินดีเลยค่ะเนี่ยเห็นไหมคะรากกำลังเดินดีเลยเนาะนะคะแล้วดีมากเนี่ยค่ะเหมาะแก่การที่จะตอนนี้มีลูกด้วยนะคะเพราะว่า ตอนที่เขาไปตอนนี้เป็นต้นที่โตแล้วนะคะแต่ก็สามารถที่จะนำไปแล้วก็ตอนมาลูกก็เยอะนะคะอันนี้เป็นมะ